ที่จริงผมไม่ได้เพิ่งเล่นนะ ผมเคยเล่นมา2 ปีที่แล้ว ทุกคนทำไมมันย้ายไม่ได้ intro มา สวัสดี ครับผมวันนี้อยู่กับช่อง Dog and Cat Channel วันนี้อยู่ในกับเกม Dragon ML ครับทุกคน ที่จริงผมไม่ได้เพิ่งเล่นนะ ผมเคยเล่นมา2 ปีที่แล้ว ไม่มีภาพไปดูอะเลเวล60อันดับติดอันดับ top จังหวัดเลยนะทุกคน มังกรตัวเก่งคือพี่ส้ม อยากได้กลับคืนมากเลยมังกรส้มอะทุกคนใครเคยเล่นบ้าง ผมเลยละทิ้งรหัสนั้นผมอยากให้มากเลยทุกคน ผมอยากกลับไปรหัสนั้นมากอะแต่ผมลบไปแล้ว ก็เลยน่าเสียดาย มังกรส้มเลเวล32 damage 70,000 กว่า เลือด 900,000 จะถึงล้านแล้วทุกคน ก็ไม่เป็นไรทิ้งรหัสนั้นไป นี่ไงมังกรส้ม เนี่ย ทุกอย่างโคตรแรง บอกเลยพี่รักผมเลย 4 ชั่วโมง อันนี้คือเกาะของผมเงินนะฮะ มังกรตัวเก่งอยู่นี่ พูดง่ายคืออยู่แท่นสูงสุดเลยระดับตำนาน ที่จริงตัวนี้ไม่มีที่ใส่นะ แต่ย้ายได้เลยนะเนี่ย อันนี้เสร็จแล้ว ผมชำนาญเกมนี้นะคุณ ทุกคน ไม่ต้องบอกว่าผมเพิ่งเล่นนะ ผมชำนาญมากเลยเกมนี้ เฮ้ยย้ายไม่ได้แล้วเหรอ เดี๋ยว แต่ย้ายมังกรตัวนี้มันย้ายไม่ได้ ให้ตัวนี้ย้ายได้ไหม คือทุกคนผมรู้แล้วทำไมมันถึงย้ายไม่ได้ เพราะว่ามันผสมพันธุ์กันอยู่นะทุกคน ผมก็เอ๊ะงงขนาดนั้น ก็อยากรู้ไปดูความหาของผมต่อเลยฮะ ยังงงโง่อยู่นะไม่รู้ทำอะไร เนี่ย มันต้องย้ายอย่างนี้ได้สิทุกคน ทุกคนทำไมมันย้ายไม่ได้ ขายก็ไม่ได้ ทำไงดีทุกคนมันติดอยู่ที่นี่ไปแล้ว ถ้ามันอยู่นี่ถ้าพลังงานเลเวล1นายมีเพื่อนแล้วนะ ไอเฮนรี่ ทุกคนอยากให้ผม cast เกมอะไรบอกมาได้นะ เดี๋ยวต้องมี Minecraft แน่นอนเพราะว่า Minecraft ผมอัปเดตเป็น 1.19 เรียบร้อยแล้ว ใครอยากเห็นหน้าผมขึ้นรูป วิเดียวนะทุกคน เอ้ย 0.1 วิเดียวนะ 0.1 วิ บอกเลยทุกคน stop เอาดูเอง เดี๋ยวจะขึ้นอีกที เนี่ยแหละ อันนี้ได้ยังเนี่ยโหนี่ยังไม่ได้เลยอ่ะ ใครอยากเล่นนะฮะ เดี๋ยวแปะ ชื่อเกมไว้ นี่ชื่อเกมนะ ทุกคนไปโหลดเล่นได้ เกมนี้ชื่อ Dragon Mania Legends นะทุกคนมันเป็นเกมอภินิหารตำนานมังกรในชื่อเกมเนี่ย แต่รหัสมันก็อันนี้นะ เรื่องหมวดธาตุ ก็จะประมาณนี้ไฟชนะลมถูกต้องดินชนะดิน เอ้ยลมชนะดินนะทุกคน เพราะว่าก็เลือก ดินกองดินให้แม่กองฝุ่นเป่า มันก็หายไปแล้ว น้ำเอาดินถมมันก็จะกลายเป็นโคลน น้ำชนะไฟ ไอ้ท่านี้เพิ่งมาใหม่นะทุกคนเนี่ยท่าที่ชนะทุกอย่างแล้วก็แพ้ทุกอย่าง ทุกคนผมจะคิดว่าจะสู้ได้ไหมไม่ได้แน่นอนเลย โห เล่นด่านพวกนี้ก็ได้ ปิดเลย ไม่มีอะไร ภาพที่ผมใส่ก็จะเป็นภาพตอนที่ผมขี่งัว ใครหยุดทัน ก็เดี๋ยวเราขึ้นให้เลย ภาพมา โอเคคุณก็เห็นภาพแล้ว ฟัง กล้าดูยังไงทำ ดาบอาฆาตแค้นนะทุกคน เพิ่มเลือดให้ตัวเอง โอ้ยเป็นพิษ ธาตุไฟจะดีเลย ธาตุไฟบอกเลยกระเจิงแน่ แบบนี้นะเดี๋ยวจะทดลองแล้วเสียเลือดก็ทุกคนเลยเนี่ย เอือดาบอาฆาตแค้น โอ้ยตายไปหนึ่ง กล้าทำลูกพี่ฉัน ข้าก็ไม่ยอม โอ้โอ้โอ้แตกแตก แค่นี้เองทุกคน ด่านที่ผมชนะมาได้เพราะไอ้นี่เลยนะเนี่ย มันเป็นโทสะมังกรนะทุกคน จะฟักไข่4 ชั่วโมง นี่ก่อนฟัก โอ้19 ชั่วโมงไม่อยากฟัก เอามันออกไป อย่าพรุ่งนี้เช้า มังกรฟอน อันนี้คือหวานโอ้เจ๊ มังกรที่ผมสะสมได้คอลเลกชันมังกรอยู่ไหนวะ คอลเลกชันมังก น มันมีเพื่อนมันเชิญเล่นด้วยกันได้ มันมีเพื่อนมันสามารถส่งของด้วยกันได้ แต่ไม่สามารถเล่นด้วยกันได้นะทุกคน กิน ไม่มีเลยทุกคนรหัสเก่าไม่เหมือนรหัสเก่าเลย ตังค์ผมมี1 ล้านแล้ว และสู้กับใครดี ตัวนี้ดีกว่า ปั๊ม แม้จะนี่ที่สีแดงๆแล้วเป็นรูปเกาะอันนี้คือตีเบา อันนี้คือตีโจมตีธรรมดาฮะ รูปนี้โดนแพ้น้ำ แต่ผมตีเบาได้เพราะว่ามันกาก ขึ้นสีแดงนี่คือพลังนะทุกคน แล้วก็ทำให้พยายามให้มันขึ้นสีเขียว คือผมให้ดู เนี่ยขึ้นสีเขียวตรงเนี้ยทุกคน เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย ขึ้น พยายามตีเนี่ยอันนี้คือตีแรงนะที่คุณตีแรง แล้วก็พยายามให้สีเขียวตรงนี้ฮะ เนี่ยครับตรงเนี้ย เพราะมันจะโทสะมังกร โทสะมังกรปุ๊บทุกคนต้องลากหน้าจอแบบรัวๆเลย เพราะมันจะฟันยิ่งรัวเท่าไหร่ยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีครับ damage ยิ่งเยอะ มันจะธาตุไฟว่ะ หายนะกับเหตุร้าย ยังไงทุกคน แค่นี้ยังว่าเบาๆ เออไม่เอา จบกันแบบ easy เออ อยากได้อันนี้มากเลย ตัวนี้แจกฟรี ผมเคยได้ละ ได้ยันแบบโอ้โห ผมเคยได้ถึงไหนนะ นี่ไงนี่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 เนี่ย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  ตัวนี้เลยทุกคน เนี่ยตัวนี้เลยทุกคนได้ถึงตัวนี้เลย แล้วก็ ผมมีเพื่อนเยอะแยะมากเพื่อนเคยได้สูงสุดเลยนะนี่เลยนะธาตุพิษ ตื่นเลเวล20ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะตื่นปลุกพลัง ผมอยู่ลึกไฟ นี่ลึกไฟเป็นอย่างนี้จะไปลึกลม ลึกดินฮะลึกไฟก็อ่อนที่สุดผมอยู่ลึกสายฟ้าหรือลึกพลังงานนั่นแหละทุกคน ว่างเปล่าลึกแสงลึกเงาลึกตำนานลึกศักดิ์สิทธิ์ลึกโบราณไม่ใช่ง่ายๆเลยนะมังกรโบราณโหดมากเลยทุกคน โคตรโหด อันนี้ก็เขาเรียกว่าเก็บอะไรอ่ะ มีเรียกว่า VIP Premium อ่ะถ้าเติมปุ๊บจะได้ของข้างล่างเนี่ย ข้างล่างนี้เลยทุกคน ข้างหน้านี้เลยเนี่ยพวกเนี้ยแต่พวกนี้คนที่ไม่ได้เติมแบบเปิดใช้ไอเนี่ย ไอเนี่ย คนที่ไม่ได้เปิดใช้ก็เป็นงั้นแหละ ก็ไม่ได้ถ้าเปิดใช้ถ้าใช้ไงคือคุ้มมาก คุ้มมากๆเลยทุกคนคุ้มมาก ดูของสิบัตร VIP ด้วย อันนี้คือบัตร VIP นะทุกคน แถมยัง50นี้สามารถไอ้นี่ได้เลยนะทุกคนเยอะมากอย่าใช้เล่นกันล่ะ บัตร VIP ทั้ง ไอ้นี่ไข่มังกรฮะถ้าใครรู้ ก็มันจะทำให้การฟักไข่มังกรเร็วขึ้น8 ชั่วโมงฮะ แล้วก็นี่เงินอาหาร แล้วก็นี่ด้วยอันนี้อย่างคุ้ม บอกเลยทุกคน อันนี้ก็คุ้มมากอันนี้คือมังกรซูชิ ได้กี่อันนะ22กิจกรรมมาจากตรงนี้นะทุกคนเอ้ากิจกรรมหายเอ้ากิจกรรมไปเร็ว ปกติกิจกรรมมันจะอยู่ มัน คนที่เล่นก็จะรู้ตอนนี้เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้มันไปไหน โอ้กิจกรรมหายไปแล้วทุกคน ตอนอันนี้มารีวิวนะฮะ ตอนนี้มาแค่รีวิว อันนี้คือเกาะ